เหลือจุดสุดท้ายนะครับโอ้โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่สาว ใจเย็นสิคุยกันก่อน มา วันนี้วันดีนะครับผม กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Blox fruits กันเหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันดีอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะไปรวมดาบโอเด้งให้เป็นดาบคู่ที่สมบูรณ์กันเลยนะ ตอนนี้ค่าความชำนาญของทั้งสองเล่มนี้ก็เท่ากับสามร้อยห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้สี่ร้อยหรือว่าสามร้อยห้าสิบนะครับแต่เดี๋ยวไปลองกันสดๆเลยครับว่าได้หรือเปล่านะสามร้อยห้าสิบนะครับก่อนจะไปสุ่มผลกันสักหน่อยนะเพื่อจะได้ผลดีๆนะเอาเลิกเอาชัยกันสักหน่อยนะครับสุ่มไปเลย โอ้โหเกือบสี่แสนเลยครับ <laughs> โอ้ผลน้ำแข็งนะ โอ้โห มีเฮโรบอยไหม น้ำแข็ง กินน้ำแข็งใสกันเลยนะครับเอาเอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่มาเทรดก็เอานี้ไปเทรดด้วยได้เลยนะ <laughs> วางไว้เออเอาไปเลยทีนี้นะครับอยู่ด้านหลังนี้เองนี่ครับเหมือนภารกิจของเขาจะอยู่ด้านหลังเลยนะมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้เลยอ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ลองคุยดูนะสาธุพันเตครับขอให้ได้ โอ้โห อ่า อุ๊ยได้แล้วด้วยนะครับ จัดไปเด้ อือหือประตูเปิดเรียบร้อยครับ ยังไงเอ้า <laughs> เอาเป็นเครื่องรางนะเป็นเครื่องรางโอเคโอเคไปกับเราด้วยนะครับแล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะครับ นี่ <laughs> พอคุยกับ เอ็น พี ซี นั้นได้แล้วโอ้โห เป็นสถานที่ต้องคำสาปนะครับนี่เข้ามาก็จะเห็น โอ้โหห้องโถงใหญ่นี้เลยนะฝั่งซ้ายจะเป็นดาบอ่าtushita นะครับส่วนฝั่งฝั่งขวาจะเป็นดาบ ยามะนะครับโอ้โหเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะเริ่มฝั่งอ่าtushita ก่อนกันแล้วกันนะครับแต่ละฝั่งมันจะต้องทำสาม quest ด้วยกันนะ มาเริ่มกันเลยครับขอฝั่งtushita ก่อนเลยนะมา ลุยกันเลยครับอย่ารอช้าครับกดรับได้เลยนะ นี่ภารกิจแรกนะครับ จัดไปครับเมื่อรับมาแล้วนะภารกิจแรกของฝั่ง tushita นะครับจะเป็นการ ที่จะให้เราไปคุยกับ พวกผู้ขายเรือนะครับระดับ legend นะครับ ไปดูกันหน่อยครับสามเกาะด้วยกันนะครับที่เราต้องไปก็คือเกาะนี้เกาะกลางแล้วก็เกาะไฮดรานะครับลุยกันเลยเกาะกลางอยู่ฝั่งโน้นนี่ว่า <laughs> มาทำไมฝั่งนี้วะเออ ไปเลย โอเคมาถึงแล้วนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับลุยกันเลย คนนี้หรือเปล่าคนนี้นะครับมากดคุยเลยครับผม ต่อไป อ่าต่อไปครับ อ่าจนถึงคำว่า พาดอนมีนะครับกดเลย โอเค เรียบร้อยนะครับไปเกาะถัดไปได้เลยนะไปที่เกาะไฮดาเป็นลำดับถัดไปได้เลยนะครับไป โอเคเอาเลยเลยเลย <laughs> มาถึงแล้วนะครับสำหรับเกาะไฮดรานะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่าเรามาจากฝั่งตัวเกาะกลางนะครับก็เยื้องขวานิดนึงก็จะถึงเลยนะครับสำหรับท่าเรือของเกาะไฮดรานะครับคุยเหมือนเดิมเลยกดเลยครับต่อไป ต่อไป พาดอนมีครับ เรียบร้อยทีนี้ผมเซตจุดเกิดไว้ที่เกาะเต่าเรียบร้อยแล้วนะครับกดวาร์ปได้เลย <laughs> โอเคเมื่อเราวาร์ปมาที่เกาะเต่าแล้วนะครับก็ออกจากตัวปราสาทแล้วก็พุ่งมาทางขวาได้เลยนะครับท่าเรือจะอยู่ฝั่งขวานะอยู่ตรงนี้นะครับมาดูกันหน่อย อ่าอยู่ตรงนี้นะครับลงไปเลยเออพ่อหนุ่มคนเดิมหัวเหลือง กดเลยครับต่อไป ต่อไปนะครับพาดอนมีเรียบร้อยครับภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะจะได้เป็น เพชรสีแดงมาด้วยนะครับนี่เพชรดีนะตัวนี้จะมีความสำคัญมากๆเลยครับในการจบภารกิจต้องได้ตัวนี้เท่านั้นนะครับในแต่ละภารกิจเดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่สองกันเลยครับไปโอเคมาดูภารกิจต่อไปเลยนะครับกลับมาที่ห้องโถงนะในการทำภารกิจดาบคู่โอเด้งนะครับตอนนี้เราทำภารกิจของฝั่งtushitaอันดับแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกสองนะผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะรับฝั่งนี้ได้ไหมนะครับฝั่งยามะเอ้ยก็รับได้เลยนะน่าจะทำสลับกันได้นะครับแต่เพื่อความไม่สับสนผมขอทำ <laughs> ฝั่งนี้ให้เสร็จไปเลยนะครับมามาดู quest ลำดับที่สองนะครับผมโอเค กดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ quest ที่สองเหมือนจะต้องไปปกป้องปราสาทกลางนะครับจาก monster ที่จะมาโจมตีนะครับถ้าใครที่อยู่โลกสามก็จะได้ยินแล้วก็ได้ยินประกาศและเห็นประกาศอยู่บ้างแล้วนะครับที่ให้ไปปกป้องปราสาทนะครับนั่นแหละครับเราต้องไปจัดการเจ้าพวกนั้นนะมาดูกันหน่อยครับโอเค โอ้โห เขามันมีคนบวกกันอยู่ข้างหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมรอในห้องโถงนี้เลยเด็กครับ ไปเคมาโอ้โหมากันเพียบเลยอะไรกันครับที่ โอ้โห จะได้ไหมวะเนี่ยได้หนึ่งครับสวย ยังไงดี อืมอยู่หัวมาก่อน ยังไง ขอตัวนี้ได้ไหมล่ะโอ้โหไม่ทัน นะเกิดฝั่งนี้ด้วยนะครับ เอาไว้เอาไว้ โอ้โหก็ไวเกินพี่ หมดยังยังมีอีกนะครับ เฮ้ยขอตัวนี้ หยุมหัว ผิดก็ ไปหยุมหัวคนมาเลยครับ ใส่ skill ไปครับจังหวะนี้อือโดนโอ้โหมัน skill ผมนี่โอ้โห คนเยอะจัดเลยนะครับที่นี่เอาใหม่เอาใหม่ ได้ปะ ได้ปะได้ด้วยเนี่ย ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน ได้มาแล้วนะครับเหรียญที่สองนะไม่ใช่เหรียญสิ อันที่สองนะครับโอ้ยแค่มาแจมนะครับไม่ต้องเป็นแบบค่าทั้งหมดก็ได้นะครับมาจอยกันได้เลยนะ โอเคง่ายกว่าที่คิดนะครับ เมื่อกี้ไปยุมหัวใครมาไม่รู้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูภารกิจที่สามกันต่อเลยครับ มาครับกลับมาที่ห้องโถงเหมือนเดิมนะมาดูภารกิจที่สามกันหน่อยครับกับฝั่ง tushita นะครับนี้ภารกิจที่สามนะกดรับไปแล้วเราต้องไปฆ่าบิ๊กมัมให้ได้หนึ่งตัวนะครับไปโอเคบอสบิ๊กมัมยังอยู่อยู่เลยนะครับมา มาถึงแล้วก็จัดเลยครับเปิดฮาคีให้เรียบร้อยนะมาเฮ้ยมันจะมี แฮกอยู่ด้วยนี่ครับ ไม่เป็นไร ลุยกันเลยครับ ตอนนี้บิ๊กมัมใกล้ตายแล้วนะครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเออก็ไม่เท่าไหร่โอ้เดี๋ยว แบงบินผ่านหน้า มันเกินเลยครับ โอ้โหสนุกตรงไหนครับใช้โปรแหละฮะ สนุกตรงไหนบิ๊กมัมเรียบร้อย เอ้าไหนอะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆครับมาเกิดอีกตัวหนึ่งละ น่าจะต้องใช้ดาบฆ่าหรือเปล่าครับนะลองครั้งนี้นะ มาดูกันเลยครับเปิดหาคีย์ก่อนเลยจัดไปบิ๊กมัมขออีกที ขอขอขอตีสวยเอาไหนอะ โอ้ย จังหวะนรกมากนะครับจังหวะอย่างนี้ โอ้ย ลืมไปไม่ต้องกดค้าง เออ ใจเย็น สวยโอ้ ฝั่งนี้คนเยอะมากๆเลยครับมามาดูกันหน่อย เอ้าได้แล้ว เอ่อ ตอนนี้คือผมถูกส่งข้ามมาที่บนสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ อยู่ดีก็โดนส่งกลับมาที่นี่เลยนะ มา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  กดเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็เราต้องฆ่าพวกหมอนพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ต่อไปก็เปิดจุดที่สองแล้วก็จัดการมอนให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ ตายให้หมดเลย เหลือจุดสุดท้ายนะครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่สาว ใจเย็นสิคุยกันก่อน ตายยัง ตายแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ประตูได้เปิดออกแล้วนะครับ อ่ะ ดูกันอีกทีนะ สามจุดนี้นะครับ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบอสออกมาด้วยนะครับ คิวหมดแล้วก็เปิดประตูนี้ แล้วก็วิ่งทะลุไปเลยได้ปะ ปั๊บ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห เป็นสามอันแล้วปะ สามอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาเช็คจุดของดาบtushitaอีกทีนะครับ เรียบร้อยเลยครับ แท่นนี้หายไปเรียบร้อย แสดงว่าเสร็จสาม quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูฝั่งยามะกันหน่อยนะครับ quest แรกนะ เป็น quest นี่ครับ รับมาเลยอ่า เป็น quest ที่เราจะต้องสังเวยชีวิตนะครับ เพื่อให้ได้เพชรมานะ ให้ไวที่สุดด้วยนะครับ ไปดูกัน อ่า ผมให้บอสเจ้านี่ อ่า pirate ฆ่าเลยนะครับ เอา เออ ยังไม่ได้นะครับฆ่าผมที Beautiful Pirate เออ ได้แล้ว โอ้โห ได้มาแล้วนะครับ เช็คอีกที นี่เป็นสี่อันแล้วนะครับ ขาดอีกสองอันเท่านั้นเองนะ โอ้โห โอเค เรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่ quest ได้เลยนะครับผม มาดูกันหน่อยว่าเป็น quest ที่สองเรียบร้อยแล้วนะ quest ที่สองนี่ถือว่าเป็น quest ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเลยครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเช็คให้ดีนะครับ ก่อนที่จะออกไปจากเกาะนั้นๆนะ มาดูกันเลยครับ กดเลย เรียบร้อย เมื่อขึ้นหมอกอย่างนี้แสดงว่าภารกิจได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราต้องเช็คตามเกาะนะครับว่ามี monster ที่มีจุดสีชมพูอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้ก็คือฆ่าได้เลยนะครับ มา ลากมาเลย ผมจะเก็บทีเดียวเลยนะครับ ปล่อยเลยแล้วกัน <laughs> ปล่อยเลยแล้วกันเลยครับ เรียบร้อย จุดนี้น่าจะครบแล้วนะ ผมเช็คอีกทีนะครับ เรียบร้อยนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะบินตัดลงมาตรงนี้นะครับ จะมาดูด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็มีนะ ดึงมา โอเค เรียบร้อยนะครับ สองตัวนี้ ต่อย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  เรียบร้อย มีอีกปะ มันจะเป็นจุดละสามตัวเลยนะครับ เกาะเต่าผมคิดว่าหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าหลงเหลือแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเกาะถัดไปกันได้เลยนะครับ คือตอนบินนี่คือผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> โอ้น้ำน้ำ <laughs> เดี๋ยวผมจะใช้สัญชาตญาณเอานะครับ โอเค มาดูกัน เออ มี มี มีเกาะที่หนึ่งมีนะครับ เรียบร้อยนะครับ เกาะแรก มันเหลืออีกเกาะหนึ่งเมื่อกี้ไปอเมซอนลิลลี่ก็ไม่เจอนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนผมมาอยู่ที่เกาะบิ๊กมัมแล้วนะครับ ก็พบจุดด้วยนะ โอ้โห อย่างนี้มันสุ่มเลยนี่หว่านะครับ โอเค น่าจะเป็นเกาะนี้เป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ คิดว่านะ <laughs> โอ้โห ใครที่จำทางไม่แม่นนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ขอให้เป็นเกาะสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้เช็คมีแค่เกาะเดียวแล้วนะ เป็นเกาะผีนะครับ เกาะนี้ไม่น่าจะมีแล้ว ก็น่าจะเหลือเกาะสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ก็คือเกาะผีนั่นเองนะครับ มาดูกันครับว่า เราจะสามารถ รอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกาะผีไม่มีนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> ยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะตกหล่นอะไรไปแล้วล่ะ อย่างเงี้ยนะนะครับ โอเค โอ้โห กว่าจะงมหาเจอ <laughs> โอ้มีจริงๆด้วย โอ้โห พระเจ้า ขอบคุณ โอ้ย ขอเถอะ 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 ได้ด้วยนะ <laughs> สุดยอด โอ้ย เอาง่ายๆว่าผมต้องทัวร์ทุกเกาะเลยนะครับ เพื่อเช็คว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ โดยรวมก็คือเกาะบิ๊กมัมนี่มีเกือบทุกเกาะเลยนะครับ เว้นเกาะสุดท้ายนะครับ เกาะเต่านี้ก็มีเกือบทุกจุดเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนเกาะแรกผมก็มีนะครับ แล้วก็เกาะผีก็มีด้วยนะครับ รวมๆแล้วนี่ก็โดนไปหลายเกาะเลย โอเค กลับมาที่ห้องโถงนะครับ ภารกิจของดาบยามะนะครับ เป็นภารกิจที่สามแล้วนะ กดไปเลยครับ เรียบร้อยนะ เมื่อรับมาแล้วนะครับ ลำดับถัดไปเราต้องไปเกาะผีนะครับ ไปกันเลย เอ๊ะ เมื่อเรามาถึงเกาะผีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวปราสาทเลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่จะอัญเชิญบอสเขียวนะครับ ส่วนเราต้องเข้ามาในห้องนี้นะ โอ้โห มีคนเฝ้าด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จุกมาเลยครับ จุกมา เอ้า ไม่เห็นด้วย <laughs> นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้สุ่มหาไฟนะครับ อืม เฮ้ย มีกระดูกไหม แน่นอน นี่ครับ โอเค สิบครั้งนะครับ สองชั่วโมง จัดไปเลย สุ่มของครับ จัดไปเลย ซื้อครับ สมูท โอ้ ได้เลย โอ้โห <laughs> ก็เกิน <laughs> ก็เกินไปนี่ครับ อ้าว เรียบร้อยเลยทีนี้ โอ้ ทีเดียวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทะลุมาด้านหลังนี้นะครับ จะมีนี่นะ มันไอทางเดินทอดขึ้นมาปุ๊บ จะมีบอสเคียวอยู่นะครับ ไปเสนอหน้าให้บอสเคียวฆ่าได้เลยนะครับ ตายเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะตะ <laughs> ทุย เราก็จะทะลุมาในดินแดนนรกนะครับ คราวนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ จุดคบเพลิงนะครับ มา โอ้ย โอ้ ใจเย็นใจ โอ้โห เอ่อ จุดแรกเคลียร์ครับ จุดที่สอง อ่า นี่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  จุดครับ เรียบร้อย มา ตาย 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 เรียบร้อย เหลืออีกจุดหนึ่งครับ ตรงไหน ตรงนี้นะครับ จุดเลย บอสมาแล้วนะ แจ๊ะ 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 อื้อหือ เรียบร้อย ทะลุประตูไปเลย อ้าว <laughs> ครบหกอันแล้วนะครับผม โอ้โห เสร็จกลับมาตรงแท่นนะ เออ ให้แท่นดาบหายไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มณีแดงมาครบหกส่วนแล้วนะครับ จากดาบtushitaสามนะครับ แล้วก็ดาบยามะสามนะ โอ้โห ทีนี้ตรงกลางนี้เลยนะครับ ได้ครบหกแล้วก็มารวมกันได้เลยนะ นี่ รวมกันเป็นเพชรเม็ดแดงอย่างนี้นะครับ อื้อหือ ก็จะเปิดประตูบอสออกมาเลยครับผม อ่ะ อ่ะ หืม อ่ะ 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 มาแล้ว โอเค ต้องใช้หนึ่งในดาบนะครับ ในการสู้กับเขานะ โอ้ยใกล้ตายแล้วนะครับจังหวะนี้ มาผมมีเทคนิคให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อัพสายดาบมานะนั่นก็คือการตีไปแดดไปนะครับ ก็คือตีปุ๊บอย่างเงี้ยวิ่งสวนกันอย่างนี้นะครับ เราจะโดน damage ที่ น้อยลงนะ อ่ายกตีไปนะครับแล้วก็ออก skill ได้นะครับอ่า แล้วก็ค่อยตีนะ มาทีนี้เหลือลูกกระจอกข้างนอกนี้นะครับ ได้มาแล้ว ได้แล้วนะครับ ดาบโอเด้งนะครับ โคตรจะเท่เลยว่ะครับอือในความยากของภารกิจนะครับไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆในทุกภารกิจเลยนะ ต้องใช้ดวงแล้วก็ ดวงซะส่วนใหญ่เลยนะครับทั้งการที่จะสุ่มหาเพลิงเพื่อจะเรียกบอสเคียวเนี่ยก็ต้องใช้ดวงนะครับ <laughs> อย่างบอสบิ๊กมัมผมก็ติดอยู่นานมากเลยนะครับกว่าจะได้มานะแล้วก็มีการ ตีบอตีมอนนะครับที่มีสัญลักษณ์สีชมพูก็ บนทุกเกาะเลยนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับส่วนสุดท้ายนะก็เทคนิคอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นการแดดตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปิดหาคีย์สังเกตเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ ไม่เสียเลือดเยอะเกินไปนะครับ <laughs> ให้มันหลบได้บ้างก็ยังดีนะครับแล้วก็ช่วงที่ออก skill นะครับจะมีจังหวะหนึ่งนะครับก็เข้าไปตีได้ด้วยแต่ตีฟรีได้ สี่ห้า ทีนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังทำดาบคู่โอเด้งอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยรวมก็ถือว่าสนุกมากนะครับสำหรับการทำภารกิจนำดาบคู่นี้มาครอบครองนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากกระผม RKLUX นะครับส่วนคลิปหน้าก็คิดว่าจะไปทำเผ่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัดสินใจอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเผ่าไหนนะครับที่ผมจะเอามาครอบครองนะครับผมคลิปนี้กระผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Yeah.